สวัสดีครับฟูวันนี้ผมจะมาเล่นต้นไม้นะครับฟูเดี๋ยวเราเข้าเกมกันนะครับฟูขออนุญาตปิดไมค์นะครับฟู
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ได้เวลาขยายกิ่งก้าน ค่อยๆเรียนรู้ไป ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
First blood!
หนทางการเติบโต ไม่มีคำว่าง่าย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ค่อยๆเรียนรู้ไป ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่ ได้เวลาขยายกิ่งก้าน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จำไว้เป็นบทเรียน
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
Ultimate!
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
Dragon has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง
An ally has been defeated.
ล้วน อยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้เวลาขยายกิ่งก้าน
โจมตี นาตายา
หนทางการเติบโต
Onslaught.
ไม่มีคำว่าง่าย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ได้เวลาขยายกิ่งก้าน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Bloodbath!
เจ้าล้ำเส้นเกินไปแล้ว
Slayer has been defeated.
Shut down! An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
ลงทัง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
ไอตัวนี้มันอ่านว่าอะไรอ่ะ วายเบนเน็ตไม่ใช่ มันคืออีฟเนตหรือที่เรียกกันว่าต้นไม้ของ
An enemy has been defeated.
พ่อยังไงล่ะ แล้วไอตัวนี้มันเกิดมันก็ประมาณว่าแบบ
หนทางการ
เติมปุ๋ยแป๊บนึงนะ
Double kill!
เจ้
ไม่มีคำว่าง่าย
1-5ไม่ถือว่าลุงกี่ตัวก็พ่ายหมดแต่พี่มาหาซีซีไม่มีที่ให้หลบแล้วถ้ายังบอ กว่าไม่เก่ง 1-1จะได้จบจากเอรันดอร์ฟอร์เลนตัวไหนก็ได้หมดใครที่บอก
An enemy has been defeated.
เจ้า
ตัวอ่อนตัวไก่ตัวกากทำไมบ่นว่าลำบากตอนเจอฮาชิรามาเพราะขยิบมาเล่นโชว์จนตัวมาติด
ล้ำเส้นเกินไปแล้ว
meta ปล่อย step กับทุกท่าจนคนมาเล่นตามล่าการันตีเมสส้มมาคมแบบคม เข้ม skill play หวือหวาทุกตาที่ลงเล่นรีดศักยภาพจน
Your team has destroyed a tower.
GM ต้อง nerf ต่อให้ไม่ buff จนปิดเซิร์ฟก็ไม่อาจ nerf คนเล่นต่อยหมัดยางยืดเข้าที่หน้าทันทีก็จะตบด้วย
เจ้า ล้ำเส้นเกินไปแล้ว
skill บ้องหูพันปีฝนหลวงของพ่อเขาศาสตร์กำลังดีขั้นต่ำคือ2ศพอันนี้การันตีแบบว่าอย่างพลิ้วเลยถึกทนแต่ตบดังฟิวเลยได้ feel นาคอสฝึกนิ้วเลยยืนมอบรอโดน HQ เลยแกไม่รอดแน่อะตบคีพุ่งตามเตรียมเจอกับท่อนไม้แบบสไตล์รุ่นพามตอนที่เปิด ulti เหมือนกับไฟลามทุ่งอิฟเน็บตัววุ่นคือดาวลุ่งพุทธยานมาฟัก
ค่อยๆเรียนรู้ไป ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือก้าว
auto win fix rate 1-1ได้หมดทำเหมือนเป็น
ใหญ่
business ตัวใหญ่กล้ามโตเหมือนไปเข้าฟิตเนส Everybody know me God of Ifnet motherfucker
An enemy has been defeated. You have been defeated.
กลับสู่รากเหง้า
ไอตัวนี้มันอ่านว่าอะไรอ่ะ Y Bennett
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จดจำเทวนา
An ally has been defeated.
ไว้ให้ ดี
Shut down! Your team has destroyed a tower.
ได้เวลาขยายกิ่งก้าน
ไอตรงนี้มันอ่านว่าอะไรอ่ะ Y เป็นเน็ตไม่ใช่ มันคืออีฟเนตหรือที่เรียกว่าต้นไม้ของพ่อยังไงล่ะ แล้วไอตรงเนี้ยมันก็ประมาณว่าแบบเติมปุ๋ยแป๊บนึงนะ Yeah 1-5ไม่ถือว่าลุมกี่ตัวก็พ่ายหมดแต่พี่มาหาซีซีไม่มีที่ให้หลบและถ้ายัง
จำไว้ เป็นบทเรียน
An
บอกว่าไม่เก่ง 1-1จะ
ป้อมเลนกลางของเรา
enemy has been
ได้จบจากเอ
ถูก
defeated.
รันดอร์ฟอร์เลนตัวไหนก็ได้หมดใครที่บอกตัวอ่อนตัวไก่ตัวกากทำไมบ่นว่าลำบากตอนเจอฮาชิรามา
โจมตี
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง
เพราะขยิบมาเล่นโชว์จนตัวมาติด meta ปล่อย step กับทุกท่าจนคนมาเล่นตามล่าการัน
ป้อม
ล้วน
ตีเม็ดส้มมาคมแบบคมเข้ม skill play หวือหวาทุกตาที่ลงเล่นรีดศักยภาพจน
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
GM ต้อง nerf ต่อให้ไม่ buff จนปิดเซิร์ฟก็ไม่อาจ nerf คนเล่นปล่อยหมัดยางยืดเข้าที่หน้าทันทีก็จะตบด้วย skill บ้องหูพันปีฝนหลวงของพ่อเขาสาดกำลังดีขั้นต่ำคือ2ศพอันนี้การันตีแบบว่าอย่างพลิ้วเลยถึกทนแต่ตบดังฟิวเลยได้ feel นาคอสฝึกนิ้วเลย ยืนมอบรอโดน SQ เลยแกไม่รอดแน่อะตบคีพุ่งตามเกมเจอกับท่อนไม้แบบสไตล์ลูกทางตอนที่เปิด
เหมือนฤดูใบไม้ผลิเลย
ulti เหมือนกับไฟลามทุ่งอิฟเน็ตตัววุ่นคือดาวลุ่งพุทธยานมาฟัก auto win fix rate 1-1ได้หมดทำเหมือนเป็น business ตัวใหญ่กล้ามโตเหมือนไปเข้าฟิตเนส everybody know me got up ifnet มา
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไอตรงนี้มันอ่านว่าอะไรอ่ะ Y เป็นเน็ตไม่ใช่ มันคือ if net หรือที่เรียกว่าต้นไม้ของพ่อยังไงล่ะ แล้ว